Gta Morgan City สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผมนั่งเล่นเกม พบกับอัปเดตเช้าวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ อัปเดตไฟล์แฟชั่น ไฟล์ skin ต่างๆ ที่ผู้เล่นลงกันนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่า อัปเดตมีอะไรบ้าง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยชุดผมเท่ไหมครับ อืม ดูสิ เชโด
มันไม่ให้เกียรติสถานที่ครับไปเปลี่ยนครับไปเปลี่ยนครับไม่ให้เกียรติสถานที่ครับไปเปลี่ยนครับ ขอดูกางเกงในหน่อยครับ
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากเลยครับ
เท่จังเลย
เหมือนตุ๊ดเลยครับ
เท่จัดพี่ <laughs> เอาแบบมาจากนายอั๋นหรือเปล่าครับ
ที่จริงช่างน่าจะเอาบ็อกเซอร์ออกด้วยนะคะ
เท่มากเลยครับ
มาดูอัปเดตแรกครับสำหรับลำโพง Marshall นะครับ แก้ไขระบบปฏิบัติการมือถือรุ่น vivo แล้วก็ realme ครับ พร้อมเพิ่มเข้ามาแล้วครับ ระบบเล่นช่องเสียงแบบ พี ซี ครับ ก็คือเวลาเราเดินเข้าใกล้ลำโพงที่ใครเปิดเนี่ย มันได้ยินเลย เดี๋ยวดูกันครับดูตัวอย่างครับเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราทับคำสั่ง เอ็ม เอช ในการใช้ลำโพงกันก่อนนะ เอ็ม เอช นะครับ กดใช้งานลำโพง ปึ๊บวางลำโพงเลยครับ นี่ อันนี้คือหน้าตาลำโพงครับ เรากดใช้งานนะครับ เอาลิงก์เพลงมา เขาจะให้ใส่ลิงก์เพลงใน YouTube นะครับ อ่ะ กดเข้าไปเลยครับ กดจิ้มเข้าไป ใส่ลิงก์เลย ผมใส่ลิงก์เพลงเรียบร้อยแล้วครับ มาดูกันเลยว่า มันจะเป็นรูปแบบไหนระบบช่องเสียงใหม่แบบ พี ซี เอาละครับ เพลงขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบด้วยการเดินออกจาก ลำโพงนะ เออฟังเพลงไปสักพึบปั๊บอ่ะสมมติว่าเราเดินออกมันจะเป็นยังไงครับ ดูกันนะ เดินออกมาแล้วห่างๆปุ๊บ ปึ๊บเอ้าเพลงหาย มันจะมีระยะของมันอยู่นะ พอเดินกลับเข้าไปในบริเวณลำโพง มันก็จะมีเพลงขึ้นปุ๊บนั่นแบบนี้ เออ อันนี้มันก็ช่วยลดปัญหาที่ว่าเวลาใครอยากจะฟังเพลงแบบเราเปิดอยู่อ่ะ คนอื่นเขาไม่ได้ยินอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ ตอนนี้เราได้ยินแล้วไง อ่า ดูสิเขาเข้าออกออกในรัศมีของลำโพงนะครับ มันก็จะขึ้นเพลง มันจะไม่มีการย้อนกลับไปเปิดต้นเพลงนะ มันจะเปิดแบบ real time เลยครับลำโพงตัวนี้ คือเป็นอัปเดตที่ดีสุดๆสำหรับสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ ดีมากๆเลยนะครับ เออ อย่างแจ่มอะ สายลำโพง Marshall นี่ต้องชอบแน่ๆ สุดยอด Twitter ครับ Twitter เนี่ยมีการอัปเดตและแก้ไข ตัวระบบนะ มีการทดสอบแก้ไขปัญหา เข้าแชทแล้วเด้งบางครั้ง แก้ไขระบบโหลดภาพเพื่อให้เป็นไปตามกฎมาตรฐานความปลอดภัยของ Android แล้วก็สุดท้ายนะครับ แก้ระบบ โหลดภาพให้มันเสถียรมากกว่าเดิมนะครับ เวลาโหลดภาพอะไรต่างๆ เนี่ยจะโหลดแบบรวดเร็วและเสถียรยิ่งกว่าเดิมอีก เออ ระบบตลาด เอ เอช ครับ ทดสอบแก้ไขปัญหาเข้า เอ เอช แล้วเด้งในบางครั้ง แก้ไขปุ่มค้นหากลับไปที่หน้าแรกทุกครั้ง แก้ไขระบบโหลดภาพ เพื่อเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยของ Android เออ ตอนนี้ก็ตลาด เอ เอช เนี่ย พวกรูปภาพสินค้าต่างๆ เนี่ย แอดมินเขาก็เริ่มทยอยลงได้เยอะมากแล้วนะครับสำหรับแฟชั่นนะ เออ ผมเห็นมันก็ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวอีกไม่ช้าก็น่าจะครบนะครับ รูปภาพไอเทม ทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ ครอบครัวและ faction เนี่ย มีการทดสอบแก้ไขปัญหาเข้าเมนูแล้วเด้ง และมีการแก้ไขระบบอัปโหลดภาพ ให้มันเป็นไปตามมาตรฐาน Android มันก็ประมาณว่ามีการแก้ไขในส่วนของ ยู ไอ แล้วก็พวกอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้มันเป็นไปตามกฎมาตรฐานของ Android อะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยพวกหน้าต่าง ยู ไอ ครอบครัว faction แก๊งหน่วยงาน ประมาณนี้อันสุดท้ายก็ระบบของตำรวจครับ แก้ไข ซี เอช เอ็ม ให้มันแบบ เป็นระบบเดียวกับในคอมก็คือ อ่ามันจะเสถียรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แถมยังช่วยลดภาระเซิร์ฟเวอร์ด้วยประมาณนั้น ก็โดยรวมแล้วนะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตหลักๆ นี่ก็จะเป็นลำโพง ส่วนเสริมเพิ่มเติมเนี่ย แค่อาการเด้งของ ยู ไอ ต่างๆ นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถูกใจด้วย แชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ผมยังรับทำคลิปโปรโมทในเซิร์ฟเวอร์อยู่นะ สามารถมาจ้างกันได้ ไปแล้วจ้า